สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับยังมีฟาร์มวัวอีกมากมายเลยนะครับนะที่ ซุกซ่อนตัวอยู่ตาม ซอกตามซอยตามแปลง พื้นที่ต่างๆนะครับ วันนี้นะฮะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยพี่น้องครับ แต่ว่าเชื่อไหมครับ ผมเพิ่งจะ รู้เมื่อเช้านี้เองนะครับ ว่ามีฟาร์มวัวเลือดร้อยอยู่ที่นี่ที่สำคัญที่นี่ พ่อพันธุ์สวยจริงๆพี่น้องครับ มีตั้ง3ตัว แล้วก็มีแม่พันธุ์เทาแล้วก็มี อนาคตแม่พันธุ์สีแดงอีก หลายตัวเลย เดี๋ยววันนี้ไปพบกับดอกจานฟาร์มกันครับผม
ของ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมพี่ครับขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมโซ่ครับ
ครับผม
ดอกจานฟาร์มครับอยู่ระยองนะครับ
ครับผม ครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่กับพี่โซ่นะครับ เจ้าของดอกจานฟาร์มนะครับ
ครับ
พี่โซ่พิกัดที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรตำบลอะไรครับพี่
อันนี้ก็เรียกตำบลนิคมพัฒนาครับผม
ครับผม
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับถ้าใครจะมาเยี่ยมฟาร์มง่ายๆนะครับ
ครับ ครับผม
ลอง search ครับว่าหนามณระยองมันจะขึ้นตรงหน้าฟาร์มเลยครับ
ครับ ครับผม
ครับหนามณระยองนี่ก็คือผมมีสวนทุเรียนหน่อยนึงครับ
อืม
ปลูกมาหลายปีแล้วยังไม่มีลูกนะครับ
ครับ
<laughs>
ครับผม เบอร์โทรติดต่อครับพี่
เบอร์โทรติดต่อ 065-916-3987 ครับ
ครับ ครับ ครับผม เบอร์ตรงพี่โซ่เนาะ
ครับเบอร์ตรงเลยครับ
ครับผม เอาละครับ พี่โซ่ครับ เลี้ยงวัวกี่ปีแล้วครับพี่
เลี้ยง ผมจริงๆเพิ่งเริ่มเลี้ยงครับเป็นมือใหม่ถือว่าเป็นมือใหม่แต่ว่า
เป็นมือใหม่ ครับ
ยังคุกเขาเรียกอะไรมันมีกลิ่นอายอยู่ ตั้งแต่เด็กเราก็เห็นวัวเห็นควายพ่อผมเป็นนายฮ้อย
อ๋อ ครับ ครับ
เอาง่ายๆมันก็ยังมีกลิ่นอายอยู่นะครับ แล้วเราเวลาไปเรียน
ครับ
เงินไม่มีพ่อก็ขายวัว
ครับ
นะครับถ้าใครเคยดูสโลแกนเก่าๆใช่ไหมขายวัวส่งควายเรียน
อ่า
<laughs> ผมน่าจะเข้ากับสโลแกนนี้
ครับ ครับผม ครับผม ตอนนี้ในฟาร์มมีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ในฟาร์มของเราตอนนี้ที่มีตัวเมีย7ตัวครับตัวผู้2
ครับ ตัวผู้2เมีย 7 แล้วก็พระเอก
ครับ แล้วก็มีอีกผู้อีกตัวหนึ่งอยู่โรงเรียนครับอยู่ที่ซีต้าฟาร์ม
เจ้า
เจ้าเซอร์นินจาครับตัวนั้น
เซอร์นินจา นะฮะ
อันนั้นจะเอาไปประกวดในงานนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับเขาก็ฝากติดตามนิดนึงครับ
ครับผม
เผื่อได้ลุ้นรางวัล นะครับอาจจะไปงานบึงสัมพันธ์กับ
ครับ
บุรีรัมย์หรือว่างานไหนไม่รู้ต้องดูทางโรงเรียนเขาจะจัดไปครับ
ครับผม ทีนี้ <coughs> เซอร์นินจา
ครับ
มีน้ำเชื้อแล้วหรือยัง
มีครับมีอยู่1,000 กว่าหลอดเท่านั้นเองครับครับเพราะว่าไม่ได้รีดต่อครับ
ตอนนี้นะ
เพราะว่าเอากลับมาเพื่อที่จะประกวดก่อนครับครับผม
อ๋อครับ ครับผม
ครับผม
ราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาจริงๆชุดหนึ่งเราขายอยู่ 3,000 นะครับแล้วโปรโมชั่นช่วง
ครับ
YouTube หลอดละ100นะฮะตอนนั้น
ครับ
ก็ เราก็ไปตอนนี้เหลืออยู่ไหม เหลืออยู่ที่ว่าจะขายใหม่นี่ประมาณ1,000 หลอด
อืม
ครับที่เยอะครับ
ครับผม ยังไงก็
ใครที่ชอบวัวเทาก็ลองดูครับ
ครับ พูดถึงเซอร์นินจานิดนึง จุดเด่นของเขาคืออะไร
กล้ามเนื้อนะครับถ้าเรามองว่าวัวเทานี่คือเรื่องกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ อืม
ตูดเป็นตูดจริงๆครับ
อืม
เรื่องตูดนี่ผมว่า
ครับ
นะถ้าเป็นภาษานี่ผมว่าคนเลี้ยงวัวก็อยากได้ตูดใหญ่ๆอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม ครับ
<laughs> ลองดูได้ครับ
ไปเจอที่ไหนแล้วไปสะดุดชอบเขายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ไอ้เจ้านินจานี่เป็นวัวตัวแรกที่ผมซื้อ
ครับ
ก็ไปฟาร์มพี่ชายนี่แหละพี่ตะนี่แหละฮะ
ครับ อืมอืมครับ
ผมไปดูเสร็จ เอ๊ะสวยดีตัวนี้แต่มันมีคนจองไปแล้วนะ
อืม
จองไปแล้วพี่ก็บอกเขาจองไปแล้ว ประมาณสักเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็ พี่ที่รู้จักกันก็โทรมาเอ้ยตัวนี้มันหลุดจองนะจะเอาไหม
ครับ
ผมก็เอาผมก็เลยซื้อเลยครับ
อื มครับผม
ก็ซื้อมาตอนนั้นอายุ8
อ่ะ
เดือน
ครับ
ครับ
<coughs> ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วพี่
25 เดือน
ครับผมก็คือแบบ เป็นเริ่มเป็นหนุ่ม
ก็ถือว่าเป็นหนุ่มครับถือว่าเป็นหนุ่มเริ่มจะนะเดี๋ยวได้เห็นนะยังไงก็ฝากด้วยครับ
ครับผม ครับ ครับผมก็ฝาก
<laughs> ใครชอบสายเทา
อนาคตพ่อพันธุ์นะครับสายเนื้อสายเทาเนี่ยต้องมองที่เซอร์นินจาได้แล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าจุดเด่นของเขาคือเนี่ยกล้ามเนื้อเขาแบบสวยมากๆพี่น้องครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับเซอร์นินจา เอาละครับเดี๋ยวให้พี่โซ่พาชมวัวในฟาร์มครับพี่น้องครับมีบราห์มันเลือดร้อย สวยๆแล้วก็พ่อพันธุ์อีกสวยๆตั้งหลายตัวเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม
เอาละครับพี่น้องครับนี่คือดอกจานฟาร์มภูมิใจ นำเสนอ ตัวแรกคือพ่อพันธุ์นะพี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นใครมาจากไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตัวนี้ ชื่อเขาเนี่ยผมตั้งไว้ชื่อดีเอโก้นะครับ
ครับผม
ที่โรงเรียนเขาเรียกเจ้าเตี้ยแต่ผมว่าเตี้ยมันต้องดีเอโก้
อืม <laughs> อ๋อ
ถ้าแฟนคลับฟุตบอลก็น่าจะรู้นะครับดีเอโก้นะ
ครับผม ครับ ครับ อ่า
ตัวนี้เป็นสายล็อกกี้นะครับ
ครับผม
ล็อกกี้เอลโม
อืม ครับ
นะครับ
<coughs> อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
วันที่13นี่ครับครบ2 ขวบ
อืม
กำลังเป็นหนุ่มครับ
ครับครับ โอ้จุดเด่นของเขาคือ
เรื่องกล้ามเนื้อนะผมว่าตัวนี้นะเป็นวัวแดงโบ๊ท
ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงโบ๊ทนี่คือสีได้
ครับ
สีนี่ถือว่า นะ
ตัวนี้ วางแผนกับเขาไว้ว่ายังไงครับผม
ตอนนี้ผมมีแม่พันธุ์ที่อยู่ในฟาร์ม
ครับ
ว่าจะทดสอบดูก่อนครับ
ครับ
หาแม่พันธุ์ให้เขาไว้3 ตัว
ครับ
แล้วรอดูถ้าลูกสวยก็เดี๋ยวจะไปรีดน้ำเชื้อแบ่งเพื่อนๆครับ
อืมครับผม
ครับผม
แนวทางชัดเจนพี่น้องครับ
นะฮะ
ก็ขอดูลูกของเขาก่อนนะครับถ้าโอเคก็จะ ส่งรีดน้ำเชื้อครับพี่น้องครับ
นะ ทำไมคึกจังล่ะ
โอเคส่งเข้าคอกได้เลยครับพี่ครับผมนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ของพี่โซ่อีกตัวหนึ่งครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นใครมาจากไหนครับผม
ตัวนี้มาจากฟาร์มลุงชาวฟาร์มนะครับ
นี่คือวัวลุงเชาพี่น้องครับ
ใช่ลุงชาวฟาร์มตัวนี้เป็นวัว เกรดคัดประกวด
ครับ
พี่เขาคัดไว้เพื่อส่งประกวด
ครับผม
ผมก็ไปขอซื้อมานะครับ ตัวนี้
ครับพี่น้องดูแผ่นหลัง
เป็นลูกของเจ้าแพรวดาว
ครับ
เจ้าแพรวดาวหรือดวงดาว
ครับ ครับ
เห็นพ่อเขาตายไปแล้วครับเราก็เลยว่าเอ้ยถ้ามันอย่างนี้คือมันเหมือนว่า หาตัวแทน
ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่ตัวนี้
ตอนนี้เพิ่งเขาเกิดวันที่16เดือนมิถุนา
ครับ
ตอนนี้ก็เข้าย่าง18เดือน ยังเด็กอยู่ฮะตอนนี้
ครับผมเป็นหนุ่มอยู่ครับ18
ยัง 18 เดือน
เดือน
18ก็คิดว่าถ้า2ปีเท่า เจ้าไอดีเอโก้นะครับ
ครับ
ผมว่า ไม่รู้ใครเป็นใคร
ก็ต้องรอดูก่อน
รอดูก่อน
ครับผม
เพราะเนื้อเขาก็บะดีอยู่นะครับใหญ่ดี
สายเนื้ออยู่แล้วครับวัวสายลุงเชาไม่ต้องห่วงนะพี่น้องดูแผ่นหลังครับ
ครับ
โอ้โห เอาละครับก็ ฝาก ไว้อีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ
ครับ
นะฮะเป็นแนวทางเป็นทางเลือกของพี่น้องเกษตรกร ได้นะครับเนี่ยฮะดูครับ
อันนี้ก็สีดีครับสีดี
ครับผม ลำตัวยาวดีตัวนี้พี่น้องครับเนี่ยฮะยังโตไม่เต็มวัยนะครับ
ครับ ตัวนี้ผมก็จะมีตัวเมีย
ครับ
ที่อยู่ในฟาร์มเราเนี่ย
คือแบบจะทดสอบเขาก่อน
คือทดสอบเขาก่อนถ้าให้ลูกสวย
ครับ
นะเราอาจจะไปรีดแบ่งนะครับ ตัวนี้ครับ
ทั้งสองตัวเลยก็คือ
เพราะว่า มันเท่ากับว่าวัว พ่อพันธุ์ที่ฟาร์มมันจะมีอยู่ทั้งหมด3สายเลย
ครับ
ก็มีไอ้เจ้านี้ไอ้เจ้านี้ชื่อโกโก้
ครับ
ครับไอ้เจ้านั้นดีเอโก้
ครับ
นะครับ ถ้าบ้านเราก็จะเป็นล็อกกี้จูเนียร์
ครับผม
<laughs> เขาชอบอะไรนะ ชอบเป็นจูเนียร์จูเนียร์กัน
ครับผม <laughs> โอเคยังไงก็ฝากไว้นะครับพี่น้องครับนี่ฮะ
หน่วยก้านดีนะครับ
ลึง ชีสสวยมากครับ หน่วย กล้ามเนื้อดีนะฮะตูดกำลังมาครับกล้ามเนื้อท้ายกำลังมาครับ
ตูด ต้องยอมรับของลุงเชาเขาเนื้อเขาดีจริงๆครับ
ครับผม น้องลิลลี่อายุ 19 เดือน
น้อง ครับ
มาจากไหนครับพี่
อันนี้ลุงเชาเหมือนกันครับ
ลุงเชาเหมือนกัน
ครับ
โอ้
แบรนด์ลุงเชาครับ
ครับผม
ตัวนี้อันนี้เน้นสายเนื้อครับตัวนี้
จุดเด่นเลยฮะกล้ามเนื้อครับพี่น้องครับไม่ต้องห่วงครับวัวลุงเชา
กล้ามเนื้อครับ
คือเขาขึ้นชื่อในเรื่องของกล้ามเนื้ออยู่แล้วครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ 19เดือนเหมือนกันครับ
19 เดือน
อันนี้
ท้องหรือยังพี่
ยังฮะ
เป็นสัตว์ยัง
ยังก็ลุ้นอยู่ครับว่าจะเป็นไหม
อ๋อครับครับครับยังเป็นวัวสาว
เพราะว่าถ้าเป็นสัตว์นี่จะผสมเจ้าเซอร์นินจา
อ๋อจะเอาพ่อพันธุ์ในฟาร์มขึ้นเลย
จะไปสายเทาใช่ครับไปสายเทา
อ่า จะเอาตัวนั้นเทาโบ๊ท
ก็ ตัวถ้าไม่อยู่ก็จะผสมเทียมเพราะเรามีน้ำเชื้อแล้ว
อ่าโอ้
ตอนนี้เราจะผสมเทียมก็จะได้เห็นลูกมันครับ
ครับ ครับครับครับ
ก็ลุ้นเนี่ยฮะมกราถ้าเป็นสัตว์นะมกรากุมภานี้ผมว่าได้ลุ้นเลย
ครับ ครับผม
ตัวนี้ก็ โตวันโตคืนเหมือนกันครับตอนซื้อมา 10 เดือน
โตจริงฮะ ครับผมกล้ามเนื้อมาเต็มเลยพี่น้องดูฮะ
ครับ
โอ้โห สายเทาคงจะถูกใจเลยนะครับแบบนี้ครับแล้วก็จะใส่พ่อพันธุ์ในฟาร์มด้วย
ตัวนี้หน้าเขาสวยนะถ้าพูดถึงวัวตัวเมียแต่ผมดูแล้วหน้าเขามันแบบ
อืม
ชอบหยอก
ครับสวยดีครับ นี่ฮะ
หน้าสวยฮะใครชอบแบบนี้
ครับผมก็
ลองดู
ฝากไว้ที่ดอกจันฟาร์มนะครับนะสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมเข้ามาได้ครับตามพิกัดที่บอกไปเอาละครับพี่โซ่เดี๋ยวไปดู
ครับผม
แม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มอีกครับพี่คอกนี้เป็นยังไงบ้างพี่ชุดนี้
อันนี้ก็บราห์มัน100นะครับ
ครับผม
พ่อก็เป็นสายนอก
อืม
เหมือนกันครับ
ครับ
ฮะ ตัวนี้14 เดือน
ครับผม
14 เดือน ก็ลุ้นเหมือนกันนะตัวนี้ก็จะมาใส่คุณดีเอโก้ครับ
จะใส่เจ้าเตี้ยเมื่อกี้
เจ้าดีเอโก้
ฉายานะครับแต่ผมมองก็ไม่เตี้ยนะวัว
ไม่เตี้ยฮะไม่เตี้ยตอนนี้น่าจะประมาณ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
จะให้เป็นล็อกกี้จูเนียร์แล้ว
<laughs>
<laughs> จำง่ายฮะ
ครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ
อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้ smooth มากพี่น้อง
ตัวนี้
สวยเลยทีเดียวครับ DNR มาจากไหนพี่
เดชาฟาร์มนะครับ
เดชาฟาร์ม
เดชาฟาร์ม
อยู่ที่ไหนครับ
น้องเขาอยู่บุรีรัมย์ครับผม
อ๋อนี่วัวมาจากบุรีรัมย์เลยพี่น้องครับนี่ฮะ
ครับบุรีรัมย์
สั่งตรงมาที่ระยองเลย
ครับน้องเขา
ครับ
แบ่งมาให้4 ตัวครับ
ครับ อายุเท่าไหร่ครับผมตัวนี้
ตัวนี้ เกิดเดือน7เดือน7ก็ย่างมัน18จะย่าง19นะครับตัวนี้
ครับ ก็หนังหนาดีพี่น้องครับเนี่ยฮะ แข้งขาใช้ได้โครงสร้างดีเลยทีเดียวตัวนี้ถือว่าเป็นอนาคตแม่พันธุ์เลยพี่น้องครับ
ก็ลุ้นนะครับว่า20 เดือนนี้จะได้ผสมไหม
ครับผม นั่นนะฮะดูครับ สวยดีครับพี่น้องครับ
ตัวนี้
เอาละครับรายละเอียดลงลึกยังไงถ้าใคร
ต้องดูที่ใบนะครับคนที่ถนัด
ก็มาขอดูกับพี่เขาได้นะครับนะวันนี้ก็
ครับ แต่ตัวนี้ ถือว่าโครงสร้างดีโครงสร้างดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมาะสมเพราะว่า
ครับผม
กับวัว 18ย่าง19เดือน
ครับ ครับแต่มาวันนี้คือโชว์อย่างเดียวนะพี่เนาะ
โชว์อย่างเดียวครับเพราะว่า
<laughs>
ถ้าจะขายต้องรอรุ่นลูกครับรุ่นลูกรุ่นลูก
ครับผมรอดูรุ่นลูกเขาแต่คืนนี้บอกพิกัดไว้นะครับพี่น้องครับว่าตรงนี้ยังมีฟาร์มเลือดร้อยอยู่อีกฟาร์มหนึ่งครับ
รุ่นลูก ครับ
เอาละครับไปดูอีกชุดหนึ่งครับ
ชุด
นี่ก็เป็นสาวน้อยอีกคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งครับ
นะฮะสวยเลยทีเดียวพี่น้องครับเนี่ยฮะ
ตัวนี้เป็นลูกเอ็กซเรย์825นะครับทับ1นะฮะ
พอดีเลยครับตัวนี้
อันนี้วัวครบขวบพอดีนะครับ
ครับ
วัวมันเกิดเดือนมกรา
ครับ
ครบขวบ12เดือน
ครับผม
คู่นี้เป็นพ่อเดียวกัน
ครับ
ของเดชาฟาร์มเหมือนกันนะครับน้องเขาแบ่งมาให้นะครับ
<coughs> อ๋อที่บอก4ตัวเมื่อกี้คือนี่เลยใช่ไหมพี่
นี่ฮะใช่ฮะ
1 2 3 4นี่เลยนะ
ใช่ฮะอันนั้นล็อตแรกอันนี้ล็อต 2นะ
อ๋อ
ผมมี contact ไว้เดี๋ยวล็อต3เดี๋ยวคุยกันอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ พี่ชอบอะไรในฟาร์มนั้นพี่ถึงแบบว่า ซื้อเยอะ
ก็พอดีเรารู้จักกันแล้วก็น้องเขาก็เป็นสายพัฒนาเหมือนกัน
อ๋อครับ
เราก็เลยมองดูว่าโอเคเรา ก็เหมือนกับ อุดหนุนกันแล้วก็วัวก็ไม่ได้ขี้เหร่เอาง่ายๆถือว่าใช้ได้ครับ
ครับผม ครับใช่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  สวยเลยครับพี่น้องครับ
สามารถสู้กับฟาร์มอื่นได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับถูกต้องครับพูดถูกแล้วครับ
ครับ เราก็เลยว่าอุดหนุนกันก็แบ่งกันนะครับ ก็เลยมองดูว่าเดี๋ยว แล้วอย่างหนึ่งนะคุณภาพ
ครับ
ตอนนี้น้ำเชื้อไอ้นี่ไปละ 15,000แล้วนะครับ
ครับผม
<laughs> เอ็กซเรย์ 825
ใช่คือพ่อนี้เนี่ย ผมรับรองเลยครับว่าออกลูกออกมาแต่ละตัวเนี่ยไปไกลครับอนาคตไกลแน่ๆแล้วที่จุดเด่นของวัวชุดนี้คือในเรื่องของกล้ามเนื้อครับ
ครับ กล้ามเนื้อ
นะฮะวัวครับผมแล้วก็สีครับ
กับสีนะผมว่าสี ก็ได้ สีนะ
สีแดงเข้มเลยพี่น้องครับ
ครับ
แล้วก็มาอยู่กับพี่โซ่เนี่ยก็บวกด้วยการเลี้ยงดูน้ำเลี้ยงดีวัวก็เลยสวยอย่างนี้แหละครับนะ
ครับ
เนี่ยครับ ก็ไม่เปิดราคาอีก
ไม่เปิด
โชว์ครับพี่น้องครับวันนี้โชว์อย่างเดียวโชว์ก่อน
ยัง โชว์ก่อนครับ รอรุ่นลูกครับรอรุ่นลูก
ครับผม
อันนี้ก็แผนจะใส่เจ้านินจากับเจ้าดิเอโก้ครับ
ครับ ครับผม
ครับ
โอเคไปดูสาวน้อยกันครับ
ครับ
ครับผมนี่คือ สาวน้อยลิซ่า
ครับ
นะฮะตัวนี้เป็น เขาเรียกว่า
ลูกอิมเพชั่น
เป็นวัวตัวแรกของพี่
ใช่ครับที่จะตีแบรนด์ 8D เลยถือว่าเป็นตัวแรก
ที่จะเป็นแบรนด์ 8D ภายใต้ดอกจันฟาร์ม
ครับ ใช่ใช่ครับ
นี่คือ ผลิต ผลิตผลตัวแรกนะครับที่อยู่ในฟาร์มของพี่โซ่เนี่ยฮะที่ออกมาเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้วางแนวทางไว้ยังไงพี่
ครับ ตอนนี้จะใส่เจสเซอร์นินจา
ครับ
เพราะจริงๆนักบีดด้วยกันเขาบอกว่าต้องไปใส่นอกไปเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นลูก Impression
อืม ครับ
ทีนี้เราก็เลยว่าให้โอกาสพ่อวัวเราสัก
อ่ะลองดูก่อน
ลองดูก่อน
ยังไงลูกสองก็ยังทัน
<laughs> นะ ได้ฮะส่วนลูกสองเราค่อยไปใส่นอกเอาอีกทีนึง
ถ้าครับ ครับครับผม
เราก็เลยมองดูว่า ตัวนี้จุดเด่นที่ผมมองดูคือยาวได้ยาวนะแล้วก็รูปเหลี่ยมเขาดี
ครับโอ้ ยืนสวยเลยทีเดียวพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้เห็นบอกว่า
อายุ8 เดือนครับ
จะส่งประกวดด้วยเหรอพี่
คงยังไม่ได้ส่งครับว่าโรงเรียนเต็มฮะ
ยังไม่ส่งเนาะ ครับ
อยากส่งโรงเรียนก็ไม่รับตอนนี้โรงเรียนผมเต็ม <laughs> โรงเรียน
โอ้อนาคตไกลพี่น้องครับ
ผมดูแล้วอนาคต ปัญหาถ้าโรงเรียนเขาเต็มนี่ ยากอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผมจุดเด่นคือลำตัวยาวนะครับแต่ว่าเป็นวัวเทานะพี่เนาะ
บัวเทาครับ
วัวเทาเทาเลยล่ะครับพี่น้องครับไม่โบ๊ท
แข้งขาดีแข้งขาดีแข้งขาดี
ใช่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  กระทู้ขาหลังสวยมากพี่น้องครับนั่นนะครับ ดูท่ายืนครับนี่ไม่ได้จัดไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยเขายืนโชว์แบบ
เหลี่ยมตัวดี
เหมือนน้องลิซ่าจริงๆนะฮะสวย <laughs> น่ารักด้วย นะครับ
ลิซ่าลิซ่า
แม่เป็นใครพี่ตัวนี้
แม่เขาเดี๋ยวตัวโน้ตตัวสุดท้ายเลยครับตัวสุดท้ายเลยครับ
อ๋อตัวอ่ะไปดูเลยไปดูแม่เขาเลย
แม่เขา
นี่ฮะ ถึงว่าครับ ถึงว่าลิซ่าสวยเหมือนใคร
นะครับ
สวยเหมือนแม่นี่เองครับใหญ่มากๆพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้ถือว่า
7J เบอร์
ครับ
25 ครับผม เป็นใครมาจากไหนพี่
7J นี่ฟาร์มก็อยู่แถวนี้นะฮะ
ครับ
อยู่ในกลุ่มบาร์มันตะวันออก
ครับผม
นะอันนี้ฟาร์มของพี่มาศ
ครับ
พี่มาศก็ไปให้พี่
ครับ
ตะ ก็เลยมาให้ผมต่อ ก็ต้องขอบคุณครับเพราะว่า มันเป็นวัวที่ผมดูแล้วตัวนี้ท้องแบ็กตันด้วย
ตอนนี้นะ
ครับ ก็ลุ้นออกมาว่าถ้าเป็นตัวเมียโบ๊ทก็ หรือแม้แต่ตัวผู้ก็ผมว่าก็น่าจะได้นะถ้าโบ๊ท
ใหญ่จริงๆพี่น้องครับครับ จุดเด่นลำตัวยาวมากพี่น้อง
ครับ
จากหัวถึงหางเนี่ยน่าจะ2
แล้ว
เมตรได้ครับ เต็มกล้องผมเลยฮะตัวนี้
ตัวนี้รู้สึกท้องสามหรือเปล่าในท้อง วัวยังสดอยู่นะ
ครับครับครับ
ท้องสาม
ท้อง2ท้อง3นี่คือยังถือว่าวัวยังไปได้อีกไกลครับ
ครับ
ไปได้อีกไกลเลยตัวนี้พี่ก็ขอแบ่งเข้ามาเนาะ
ครับ ตอนนี้ท้องได้ มันท้อง23กรกฎาค
ประมาณ 4-5 เดือน
มย่าง
ครับ
6 เดือน
ครับ
ถ้า23 มกรานี้น่าจะ6 เดือน
ครับผม
23 เดือนเดือน 7 เดือน 8 9 10 11 12
ยาวจริงพี่น้อง ครับ
มกรานี่ครบ6 เดือน23 มกรา
แยกเพศไหม
ไม่ครับใส่แบ็กตันรวมเพศ
อ๋อลูกรับจองไหม
<laughs> มันจะเป็นแบบ 8D ตัวที่สอง
อ๋อจะเป็น 8D ตัวที่2ก็คือดอกจานฟาร์มนี่เอง
ครับ ครับ
ครับผม
ก็อาจจะเจ็บเป็นแม่บล็อกก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าตัวถัดไปเนี่ย
อืมโดยส่วนตัวแล้วพี่ชอบสายเทาใช่ไหม
โดยส่วนตัวชอบเทาแต่ว่าตลาดเขาชอบแดงเราก็เลยต้องมีแดงด้วยเทาเรา
อ่า ครับ มีต้องมีไว้บ้างต้องมีไว้ด้วย
ก็ยังต้องทำอยู่อะไรพัฒนาอยู่
ครับ ครับ
ครับ
อืม
แต่โดยส่วนตัวผมว่ากล้ามเนื้อเทานี้มัน
ครับ
แต่ประเทศเราผมว่าเก่งนะนักบีดวัวยังเก่งเยอะเห็นบีดออกมาสวยๆเยอะมากเลย
อืม ครับ ครับ อืม
เพราะว่าเคยคุยกับพี่มาศที่เป็นนักบีดวัวมา10 กว่าปี20 ปีนี่
ครับ
พี่ก็บอกว่าบางทีวัวนำเข้ามาใหม่ๆนี่
ครับ
ยังสวยสู้ที่เขาบีดในประเทศเราไม่ได้ด้วยซ้ำ
เห็นด้วยครับ
นะ บางล็อตเนี่ยคือเราต้องยอมรับว่า
เห็นด้วย
คนที่บีดวัวมายังเก่งเนี่ย
ครับ
แต่ว่า ความเชื่อว่าของนอก
ครับ
<laughs> มันเลยได้ราคากว่า
อ่าอันนั้นก็
<laughs> มันก็เลยมีจุด เหลื่อมกันนิดนึงแต่ความสวยนี่อาจจะไม่ได้แพ้กัน
ครับ ใช่ เห็นด้วยครับ
ครับ
ผมเองก็เห็นวัวมาเยอะแล้วพอสมควรแล้วเหมือนกันก็ตรงตามที่พี่บอกเลยครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากดอกจันฟาร์มไว้ให้กับพี่น้อง FC ของช่องพูดจาภาษาวัวด้วยนะครับ พี่น้องครับที่นี่มีทั้งเทา มีทั้งแดง แล้วก็มีพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์อยู่ที่นี่นะครับ สนใจอะไรยังไงโทรมาติดต่อสอบถามได้พี่น้องครับ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณพี่โซ่มากๆครับผม สวัสดีครับ
ครับ ทางดอกจานฟาร์มก็ขอบคุณทางช่องมากเช่นกันนะครับที่
ครับผม ครับผม
ให้โอกาสทางช่องทางเราได้มีโอกาสได้โปรโมทได้ออกนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นแหละครับพี่น้องครับ นั่นก็คือเรื่องราวของดอกจานฟาร์มนะครับนะ ก็ ฝากไว้ อีกหนึ่งฟาร์มนะครับนะ ที่ ระยองเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านผมด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยดอกจานฟาร์ม เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ